มื้ออื่นเช้าบ้านเฮาสิมีงาน สวัสดีปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จ้า สำหรับมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งบรรยากาศการฟ้อนการรำการซ้อมสิขึ้นเวทีพู้นใดแก๊งสูงวัยใจสมาร์ทเฮามื้อนี้เพิ่นมาซ้อมอั่นรำงานบุญผ้าป่าจ้าพี่น้อง งานบุญผ้าป่าเพื่อการศึกษาเด้อ มีตั้งแต่ผู้ฟ้อนงามๆเนาะ แก๊งสูงวัยเฮานี่อายุบวกกันก็สิได้อยู่ดอก สองพัน ปี ถึงสิอายุหลาย แต่ว่าหัวใจก็ยังวัยรุ่นเด้อเพิ่นว่า ก่อนฮอดมื้อก็สิมีการแข่งขันฟุตบอลระหว่างอั่นคนกรุงเทพกับคนอยู่บ้านเนาะ บรรยากาศก็คือครึกครื้นคือเก่าจ้า บุญบ้านเฮานี่ม่วนม่วนบ่ว่าสิปีใดปีใดผ้าป่าปีใดนี่คนก็มาหลายหลาย มาได้มื้อได้วันแล้วบาดนี้ฮอดมื้อฮอดวันแล้ว แก๊งสูงวัยเฮาก็ขึ้นโชว์เทิงเวทีหมอลำเลยจ้า มื้อนี้เพิ่นก็มีหมอลำเนาะ หมอลำวงนี้ก็เป็นหมอลำของวงศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านเฮานี่ล่ะจ้า โต้งเมืองศรีเด้อ เพิ่นมาจากอั่นอำนาจเจริญพู้นล่ะ มาไกลเติบอยู่ มาช่วยงานบุญบ้านเฮาเนาะ ช่วยโรงเรียนเฮา ก็ถือว่าเป็นคนที่โด่งดังคนหนึ่งเนาะในวงการหมอลำ สำหรับไผที่อยากติดต่องานเพิ่นก็ไปคุยกับเพิ่นได้ในเฟซโต้งเมืองศรีเด้อจ้า ไปบาดนี้บ่เว้าหลายยายห่างดอก ไปหาชมบรรยากาศเบิ่งหมอร้องหมอลำละมื้อนี้ม่วนม่วนจวดจวดก่อนปีใหม่จ้า
น้องหมดของชีวิตอย่าเห็นเลยน้องคนนี้ หัวมาหัวมาก็ดีแล้ว เสียกี่แล้วเจ้าแจกก็เสียเท หัวมาหัวมาจะได้รู้ ว่าชีวิตของมันยากกี่ลี แต่ต้องเชื่อน้องมันสูงมันบ่ดี ในบุญมาที่ยังไปให้เขา ตั้งหน้าน้องนี้ยังไป ให้เขา เอาตัวเข้าไปบัง ใจคนจนแต่ก็ทนคนเดือดจนตามัวอย่ากลัวพี่อย่ากลัว เราหลั่งน้ำตาเจ็บมากี่หนแบกความช้ำมาจำนน หาเหตุผลตอบตัวเองไม่ได้ เราใจง่ายเกินไป โง่เกินไปหรือเขาจึงแน่นาย
ขอบคุณทีมงานเฉพาะทางการดนตรีด้วยนะครับ วันที่วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นางจำนัดที่ท้ายที่ถือดอกไม้มาให้ชื่อกันที่กันละเฮานางคุยกันเคยเอาหัวลงตักระบังที่กิ่งลางนางจะได้หรือว่าลืมนะบ่สาธุคือบอกว่าดันได้ไปหัวใจจะบอกให้ดังกุหลาบสีแดงมารักวาเลนไทน์โอ้ที่และของที่สบายโอ้ที่ เมื่อหมดความหวังเขานั่งคุยใจกันนั้นป้าปิดตาบอกว่าไม่ลืมมันไม่นานก็ตันลืมแสนแสนละอาตั้งใจดีอีนี้ต้องลืมเขาจริงเรื่องผู้หญิงไม่มีแต่เขาหรอกนะไอ้เทพมากอมแก้มไปกอมแก้ม ขึ้นมาบ้านหันสันพันเก่าผู้เห็นนะเจ้าขึ้นนั้นรอ
เดี๋ยวขออนุญาตไปกะลำกะลำสักก่อนกระแสนี้ให้
เดี๋ยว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 อย่าฝากอย่าฝากอย่าฝากก่อนสิไป
อหย่างอีก
ว่าหันพ่อก็ลืมพ่อร้องเพลงแล้วพ่อก็ลงลง
ลืม ลืมหยัง อ๋อ
อันก็ทันใจเจ้า ไอเบียร์คุณกินบ่ หักเขา จนตอนน้องเข้าฝากความ ลูกศิษย์กับสัวสัวได้ลูกศิษย์ ไอ้คืนน้ำตา เข้ามาเป็นแค่ชุบ เอาเหล่าพ่อมาคู่ ใส่ที่เตรียมมัน ห่อมาเป็นของขวัญแทนใจ หากบอกกล้าใส่เก็บไว้ให้ลูกเดินละ บัดเขาใหญ่มา บอกว่า
ไหลส่วนหัวใจนั้นอยู่กับนาง ยังอาเตเจ้า ยังอาเตเจ้า ยังอาเตเจ้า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  บัวลอยเจ้าเพิ่งยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโลกที่เข้าดู ถึงบัวลอย ผมเป็นชายหนุ่มตาแลลางวงเด้อเด้อดาดา รูปละอางแม่ไม่โสภาจิตใจคำฟ้าดังสมยาบัวลอย